บ่
ให้วันนี้
เบิ่งเอาเป็นหยังต้องเฮ็ดแบบนั้น
สบายดี หลวงพ่อสาธุ
หลวงพ่อสาธุ เอาไม้เว้านำพร้อมดูเว้านำพร้อมดู
ขอบ หลวงพ่อ ขอให้เจ้ายืนยืน
โดย
ให้เจ้ามีเงิน
โดย
เทิงผ้าได้เฮือนใหม่
ได้เฮือนบ่ ยาพ่อบ่มีเฮือน
เอ๊ะได้พอได้พอ
ป้าพี่น้องเอ๋ยเนาะเล่นเต้นๆมาได้พุ่นน่ะ ลูกสาวเล่นมาหา สบายดีลูกละ
สบายดี
จะมาแต่ไส
ป้าไปเรียน
หืม
อัน
เลิกเรียนแล้ว
เลิกเลย ถ้าอยากได้กุ้ง
อยากได้หยังนะ
ซื้อกุ้งในเฮานี่เด้อกับปลาหมึกมันเป็นโต
เป็นโตจะได้กุ้งกับปลาหมึก
เลย
ว้ามื้อนั้นจะ
ปลาหมึกกินกับแจ่ว
เมื่อเจ้าจะบอกว่าจากพิซซ่าซะนะ
กับบาขี้ค่ะ
จากพิซซ่าพร้อม
โอ้
แม่นบ่บัดนี้แกเบิ่งอยู่เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในผมไปจะกินข้าวได้ลูกหลานมื้อนี้น่ะ
ยัง
ยังพร้อม พี่น้องเอ้ย
ขอหาไปแบกเขา
โอ้ไป่ะนี่ปลาเผานี่ไปกินอยู่ในผมไป
ชวนน้องยูริมาเล่นน้ำเด้อ
สบายดีกันนะ
สบายดี
สบายดีป้าลุง
สบายดีปาลุง
เบิ่งค่อยหนีบไม้ก่อน เจ้าบ่ได้ไปหน้าบ่ใช่มื้อนี้ เจ้าไปเฮ็ดหยัง
เป็นไข่
เป็นไข้ไข่อีกแล้ว ไข่ดุแท้ แม่นบ่เจ้าบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ลูก
ไป
เลิกแล้ว
เลิกไป
โอ้ใส่ชุดลายไปโรงเรียนชุดนี้บ่
โดย
คือบ่ใส่ชุดขาว
อ้าวเขาแก้วออก
แก้ออกแล้ว ไปเฮือนพุ พี่น้องเอ้ยเนาะ ใช้อัน
เจ้าคือมาเหิงแท้
มาหึง มาหึงได้หากะมา นานมาบ่
จะมาขำบ่
มาค่ำมาแล้วข่อยไปเวียกได้ซะ ข่อยไปเวียกหลายบ่อนเด้
ไปหาเงินเนาะ
ไปหาเงินมาซื้อขนมให้ลูกกิน เห็นบ่ <laughs> จะกินฮอดข่อยบ่
กินฮอด
เห็นบ่
ถ้าไปกินฮอดแล้วเจ้าสิมาหาให้ยังซะ
เจ้าน่ะนะเจ้ากินฮอดข่อยบ่ล่ะ
กินฮอด
เห็นบ่ คิดฮอดข่อยหรือคิดฮอดขนม
กินฮอดเจ้า
คิดฮอดข่อย โดย
แพงโผหานำแพงเจ้านำ
เพลงข่อยนำ ข่อยกับพ่อเจ้าเพลงไผกว่ากัน
แพงเจ้ากับพ่อเฮา
แม่น เพลงส่ำกันบ่ โอ้คนอื่นบ่เพลงบ่คนอื่น
แพงแต่เจ้า
เอ้าเป็น
ผู้ใหญ่ก็แพงตี้ผู้น้อยผู้น้อยแพงผู้ใหญ่
บ่ อ๋อเพลงเฮงบ่
แพงแฮง
เพลงส่ำใด
แพงสำหอมนี่แหละ
แพงแซมหอมใช้ไปลองดูชมดู กอดกันกัน พี่น้องเอ้ย กินฮอดดีๆ เลยพี่น้องเอ้ย เจ้า กินฮอดแห้งบ่
กินห่านแห้ง
แม่นบ่ กอดอีกฉันกอดอีก เอ้า พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> กินบ่นี่ยะบ่นี่ก็ซื้อมาฝาก
กิน
มันได้หลายอย่างนึง นี่ทั้งไก่ทอดทั้งพิซซ่าทั้ง
แล้วคุณย่าได้แล้วก็ชีมา
ไข่
คุณย่าได้
ย่าได้ไร
คุณย่าได้กับคุณย่าแมว
โดยไปชิว่า
โดย
ตบปากหนึ่งที เว้ากับผู้ใหญ่ให้เว้าในใด
โดย
โดย
โดยเจ้า
โดยเจ้า บ่ห้ามเว้า บ่ได้ ผิดระเบียบ
ให้ครูแล้วว่า <coughs> ถ้าว่าน้ำผู้ใหญ่แล้วว่าโดยเจ้าเด้ออันนี้เพิ่นว่า บทสภาพ
บ่สุภาพ
ว่าน้ำผู้ใหญ่ต้องว่าโดยเจ้า
ผู้ใหญ่มาหาเฮ็ดได้ใด
โดยสบายดี
สบายดีเด้อ เห็นหน้าผู้ใหญ่ต้องว่าสบายดี ผู้ใหญ่สิเมื่อเฮ็ดเว้าได้ใด
ขับใจ
เดินทางปลอดภัยเด้อสบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ
โดย
ขอบใจหลายๆ
ขอบใจหลายๆที่มาดินน้ำน้องใช่ไหมเพื่อสันเด้อ
เบิ่งได้สีเค้กมันเกิดเท่านี้ เบิ่งได้สีเค้กมันเกิด
นี่ฮอดมันเกิดกว่าอันนี้ก็ชื่อพิชชามาให้เจ้า เจ้ามาจากพิชชา นี่
มีหน่อยบอก
มีแต่เนี่ยแซ่บๆ ว่ากินน้ำเจ้ากินเบิดดอกให้ก็ได้
น้ำลายก่อน
อืดน้ำลาย <laughs> จะกินข้าวกับยังมื้อนี้นะ
กิน ข้าว กับยัง กับแกงเห็ด
แกงเห็ด เห็ดหยังลูก
เห็ดขาว
เห็ดขาว
เอาอยู่นี่ดาบ้าน หน้าบ้าน
หน้าบ้านอยู่ไส
นี่
หน้าบ้านก็มีเห็ดขาวบ่
เลย
อ้าวสร้างว่า
มันอยู่ในไม้
แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
แม่นบ่ เห็ดขาวแซ่บระหว่างเห็ดขาวกับซีนนั่นแซ่บ
ซีนไม่แซ่บ
ซีนบ่แซ่บ ซีนกับขนมด้วยอันนั้นแซ่บ
ซีน
ซีนบ่อ๋อเอาเมื่อก็แซ่บ
<laughs>
จะบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวบ่
มีแต่พ่อหาไปแบกแขวได้เงินแล้วก็มาซื้อข้าว
ไปแบกข้าว
ยังเห็ดทานนี่นะ
ไปแบกข้าวได้เงินแล้วก็มาซื้อข้าว
เลย
ห่วยคือ มันคือวนไปวนมาแท้คือบ่แบกข้าวมาใส่เฮือนโลดแล้วโลด
<laughs> เจ็บป่า
บ่ อ๋อเจ้าบ่ได้ไปช่วยพ่อบ่ซะลูก
ซอยยังให้เล็กน้อย
ยังน้อยอยู่ยังน้อยก็ถือเทื่อละเม็ดเอา <laughs> เทื่อละเม็ดเทื่อละเม็ด ได้อยู่บ่ถือเทื่อละเม็ด
ฮะ
ได้บ่ถือข้าวเทื่อละเม็ด
<laughs> บ่ได้
บ่ได้บ่ อาบได้น้ำมื้อนี่
อาบ
แม่นบ่
จะอาบ
คือว่าชุดโรงเรียนยังทันได้เปลี่ยนอยู่ที่ว่าอาบเบิ่งไปได้
ตอนค่ำเขา
ตอนค่ำนี้
อาบบ่ได้เป็นไข้
เป็นไข้ น้ำบ่อาบก็มากอดหมู่
<laughs>
พี่น้องเอ้ย มื้อนั้นเจ้าว่าเฮ็ดแนวใดนะเจ้าว่าเห็น สมมุติว่าเห็นยาคูมาจะเฮ็ดแนวใด
เห็นพระ
เห็นพระมาจะเฮ็ดแนวใด บ่
ให้วันนี้
เบิ่งเอาเป็นหยังต้องเฮ็ดแบบนั้น
สบายดี หลวงพ่อสาธุ
หลวงพ่อสาธุ เอาไม้เว้าน้ำพร้อมดูเว้าน้ำพร้อมดู
ขอบหลวงพ่อ ขอให้เจ้ายืนยืน
โดย
ให้เจ้ามีเงิน ทึงผ้าได้เฮือนใหม่
ได้เฮือนบ่ ยาพ่อบ่มีเฮือน
ได้พอ ให้มีรถ
ให้มีรถบ่มี
อ้าว
ให้อยู่ดีมีแฮง
ให้ดีมีแฮง
อยู่มั่นคนยืน
คนใจคนยืน
เจริญในศีลในธรรม
ให้เจริญในทิมให้ทำ
สาธุ
สาธุ
โดยเพราะว่าพระ
เพียง
กราบจักบาทกราบยะพ่อนี่กราบจักบาท1 2 3 4บ่แม่น3 บาทพอเด้อ1 2 3พอ เจ้าเห็นพระนะเจ้าเห็นได้ใด
หนุบมือ
แบบนี้เลยบ่
เลย
บ่ได้มีไผบอกเจ้าบ่ อ๋อเป็นหยังเจ้าจังอยากเฮ็ด
จะเห็นแล้วฮะถ้าบ่เห็นมันสิบาป
บ่เฮ็ดได้สิบาป
อย่าให้เรามีแฮง
ดิไผจะให้ไผมีแฮง
อยากให้พระ
อยากให้พระมีแฮง
บ่แม่นพระหลวงพ่อ
หลวงพ่อเจ้าเคยเห็นอยู่บ่
เคยเห็น
เพิ่นมาอยู่ไสลูกอะ
เฮาเห็นละกายมาขี่รถแล้วเฮาไปโรงเรียนแล้วเฮาเลิกเรียนมาแล้วเฮาก็เมื่อแล้วเฮาก็เห็นลาว
เห็นอยู่ในบ้านนี้
โดยเห็นอยู่นี่ตอนเฮาไปอันเอาไม้กับเอื้อยพึ่งกับบักนุยกับไอ้นุยแล้วเฮาไปแล้วเฮาก็เห็นผามันแล้วขี่รถคันใด แล้วเฮาก็หนุบมือลาว
จักโมงลูกหล่ะเพิ่นมา
2 โมงแล้ววะ
แม่นบ่เพิ่นย่างมาจากองค์มาจากลูกมาจากคน
เราบ่ได้ย่างขี่รถ
ขี่รถมา
แล้วย่างบ่ได้
เพิ่นเป็นหยังจึงย่างบ่ได้ลูก
ก็ย่างบ่ได้แล้วมันมีแก้ว
ไม่มีแก้ว
โดย
เพิ่นมาหลายบ่
หลาย
เจ้าเห็นแล้วเจ้าก้มกราบเลย
โดย
โอ้เจ้าลงอยู่ว่าวัดอยู่บ้านวัดดูวัดบ่มีบ้าน
บ่ได้ลง
อยู่บ้านนี่บ่มีวัดเนาะเอาเว้าผิดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นถือศาสนาคริสเตียน เอ้ยพี่น้องเอ้ย เจ้าเคยใส่อยู่บ่บาตรดูละ
ฮะ
ใส่บาตรเคยใส่บ่
เคยใช่
พี่น้องเอ้ยเพิ่นเห็นพระเลยเพิ่นเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าหรือว่า ญาคูเนาะบ้านเฮาเอิ้นเพิ่นเลื่อมใสแต่ว่าอยู่ในบ้านนี่นะเพิ่นบ่มี พระบ่มีวัดบ่ลูก พ่อเจ้าบ่ได้เคยพาไปวัดบ่ โอ
บ่มีวัด้บ่มีวัด
มีแต่โบสถ์เนาะ
เลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ตอนหาข่าวไปเห็นซีมูนอันเห็นกุ้งทะเลป้าเป็นตาหยาบ่มีเงินซื้อมาตำ
เจ้าเห็นอยู่ไสลูก
เห็นอยู่ตลาด
มื้อหน้าเขาจะซื้อมาให้เด้อ
เลย
เจ้าอยากหยัง
อยากกุ้งทะเล
กุ้งทะเลกับหยังอีก
บ่เอาลายยันเงินจะเบิด
โอ้จักความแท้
เอาทะนีกับทะเลย มันแพง
เอากุ้งบ่ลูก
เลย
ได้เอาตัวหนึ่งพอเนาะ
<laughs> เอาตัวหนึ่งมันก็ไม่อิ่มตี้เนาะ
เอ้าแต่ว่าจะเงินข่อยเบิดได้เฮ็ดได้จ้ะ
อ้าว
เอาตัวหนึ่งก็พอ
<laughs> เอาตัวหนึ่งมันก็ไม่อิ่มกินตัวเดียวโทรเลยอิ่ม
จักโตอิ่มเอา
เอาพอสมกินนี่แหละ
ถ้ากินเจ้าคิดว่าเจ้ากินจักโตจังสิอิ่ม
ถามตู้
สามโต
ถ้าเจ้าให้เท่าไรห้าก็สิเอาถ้าเจ้าบ่ให้ห้าก็บ่เอา เจ้ามีเงิน
คือดีแท้ สั้นข่อยสิซื้อมาให้เจ้าสามโตเด้อ เจ้าว่าสามโตได้กินอิ่ม <laughs> อิ่มบ่สามโต
บ่อิ่ม
บ่อิ่มน่ะ
เงินบ่ครบ
โอ้ย แต่ว่าจะกินสองสามโตก็พอว่ะ
<laughs>
แต่ข่อยสิไปขายข้าวมาซื้อกุ้งให้ลูกกินก่อน บ่มีเงินเลยซั่นน่ะ ขายข้าวเอา
จากก็บ่มีข้าว
บ่มีข้าวเฮ็ดได้สบายนี่ ข้าวก็บ่มี
กินน้ำกัน
กินนำกัน
นะ
มีบ่ข้าวเฮือนเจ้าน่ะ
มียังเหลือสับหนึ่งไก่สิเบิด
สอบหนึ่งใกล้สิเบิดแหละ ข่อยกินหลายเด้เจ้าจะให้ข่อยกินอยู่บ่
ให้กินถ้าบ่ให้กินจากก็บ่ใหญ่ซำนี้ดอก
โอ้ยเจ้าให้กินเจ้าใหญ่เจ้านี่ <laughs> โอ้ยเนาะข่อยใหญ่บ่
ใหญ่สูง
จะ สูงพร้อม ข่อยกับพ่อเจ้าไผใหญ่กว่ากัน
เจ้าน่ะเป็นละบ่าว พ่อหันน่ะเป็นอ้าย
เป็นอ้ายอ๋อพ่อเจ้าเป็นอ้ายข่อยบ่กระโตได้ไผใหญ่กว่ากัน
ซ้ำกัน
ส่ำกัน อายุได้ไผหลายกว่ากัน
ซ้ำกัน
ส่ำกันป๊าดโต อายุข่อยก็ส่ำกันกับพ่อเจ้าพุ่นน่ะ
เลย
โอ้สร้างว่าแต่บาดนี่ ไปสะดุกละไปมากินอันนี้ไป พี่น้องเอ้ยแต่นอนเฮือนกับไผลูก
นอนเฮือนก็พอ
ก็พ่อค่ำเพราะว่าพ่อเจ้าใช่ไหม
เลย พอไปแบกเขา
ไปน้องพึ่งกับน้องสบายดีละสบายดีไว้ นมมือไว้ละ เข้าโรงเรียนนำกันบ่
โดย
พี่น้องเอ้ยโดย ค่ำมืดตื่นตานะพี่น้องเนาะมายามใดก็มืดยามนั้น
อุ้ย เชะ
มืดเนาะอ๋อพี่อ่ะมานั่งกินอยู่พี่ก็ได้มา เพิ่นบ่ได้เอาไปแก้ข้าวบ่ซะลูกอันเฮือนอันรถไถ หึ มาพี่มาขึ้นมาเทิงเพิ่น
อ้าว
พี่น้องเอ้ยไปโรงเรียนนำกันบ่ ถ้าได้กินข้าวแลงบ่มื้อนี้น่ะ ฮะ
ยัง
โดยอันนี้ปิ้งปลานี่เอาไว้ไปสู่ผู้ใหญ่กินเด้อ ปลาเผาพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เตียงซื้อปลาเผามาฝากอีหลา นี่อันนี้สุดปลาเผาเอาไว้อันนี้ ชวนเจ้าน่ะกินอันนี้ลูกละ ปันกันกินนี่ แฮมเบอร์เกอร์ นี่
เบอร์เกอร์หน่อย
นี่ แซ่บ แล้วก็ ไก่ทอด อ้าวกินถ้าอยากอะไรก็กิน นี่แบ่งปันกันกินนี่พิซซ่าน้อย ใหญ่เติบเด้อนี่นะ อ่ะแกกินมึงดูจะกินอะไรก่อนกัน คิดว่าสามอันนี้จะสิกินอะไรแกกิน เอาพูดละอันเอากินกินเอาละเอากิน กินน้ำกัน กิน ลุยเลยลุยเลยกิน พี่น้องเลยเนาะ ทำไว้ไว
อร่อยจังเลย
อร่อยจังเลยท่านได้กินก็ว่าอร่อยเลย เฮ้ยบอกไปเรื่อยๆจับก็ได้
มันแกะยากว่ะ
โดย ว้าย กินเลยกินเลย โอ้ย
กินบ่
กินแล้วกินแล้วเจ้าน่ะลูก โอ้ยแซ่บบ่ แซ่บขนาดเลย
เดาหัว
บ่ต้องหัวกินให้กินแล้ว พี่น้องเอ้ยเอา ปุ่น เอ้ยแซ่บบักอย่างคักบาดเทนี่ โอ้โห รวยมาอีก แซ่บเกิน แซ่บเกินบรรยาย <laughs> พี่น้องเอ้ย แซ่บบ่ล่ะ
ค่ะ
แน่น กินแล้วพากันกิน หิวข้าวแล้วเนาะ <laughs>
ยังไม่เคยกินจักเทื่อ
ยังบ่เคยกินจักเทื่อแซ่บบ่
ค่ะ
ถ้าบ่แซ่บมื้อหน้าก็สิซื้อมาฝากอีกแซ่บบ่ลูก
ค่ะ
แน่ บ่เคยกินจักเทื่อว่าซั่นพี่น้องเอ้ย กินกินกิน น่า กินแล้วกินหลายๆจะได้ใหญ่ไวๆ แวะมีโอกาสแวะมาเยี่ยมลูกสาวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ เนาะ กินให้มันอิ่มมันเต็ม แล้วก็สิกลับปะได้บัดนี้ <laughs> กินแล้วพากันกินพากันกินค่ำเลย ก็สิเอาเงินไว้ให้เจ้าไปโรงเรียนก่อน พี่น้องเอ้ย โอ้ย กินแล้วดอก โรงเรียนมีขายอยู่บ่แบบนี้
ขาย
แม่นบ่แบบ
ขายฮอทดอก
น้ำเจ้ากินหั่นได้
บ่ขาย
บ่ได้ขายแน่
ขายแต่ฮอทดอกกับลูกชิ้นกับขนม
ขาย แต่ฮอทดอกกับลูกชิ้นเท่าไหร่อันเพิ่นขายฮอทดอกนะ
2,000
2,000
อันก็มี1,100ก็มี มีฮอทดอก
แน่แซ่บติ อ้าวแล้วบ่สิเอาเงินให้บักละ
ขอบใจ
ขอบใจนบมือแหละขอบใจก็ ไปโรงเรียนเด้อ แล้วว่าสิกลับได้ค่ำเลย อันนี้น้องพึ่ง น้องพึ่ง อ้าวเห็นละอ้าว น้องพึ่งนี่ก็20,000อันละ
ใจ
โดยไว้ไปซื้อเด้อ
เฮ้ย
น้องสายไหมบัดนี้ น้องสายไหมแขวเหียด เจ้าก็เอาอยู่บ่เงินลูกละ
เอา
เจ้าชื่อมื้อเท่าไรไปโรงเรียน
เท่าละพัน
มื้อละพันก็ซื้อ ประหยัดประยอมแท้พันกีบก็2 บาทพี่น้องเอ้ย สิกินไปสั่งได้ แซ่บกิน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  กินผักพร้อมกินแครอท กินกิน แซ่บอีหลีอันนี้ โต้พี่น้องเอ้ยแซ่บคักแซ่บคักแซ่บคัก
นี่ให้อาหารใหม่เนาะ
มื้อหน้าซื้อมาให้ใหม่ แน่ แซ่บแซ่บแซ่บอันนี้เจ้าก็ทันได้กินอันนี้ก็แซ่บอันนี้ก็ พิซซ่านี่ มีแต่แนวแซ่บๆกว่าซื้อมาให้เจ้ามีแต่แนวแพงๆมีแต่ของดีๆ กินให้มันเบิดมันจะได้มีเหือมีแฮง จะได้ใหญ่ไวๆ <laughs> พี่น้องเอ้ย เอ้าบัดนี้ข้อยสิเอาเงินไว้ให้เจ้าก่อนนั่งดีๆเด้อลูกนั่งดีๆ โดยเอ้าเงินเอาไว้ไปโรงเรียนเด้อลูกหล่ะเด้อ
ใจ
เก็บไว้เด้อยอมซื้อมื้อหน่อยๆเด้อ
เลย หวาย
หลายมื้อแล้วข้อยสิมา เอาเฮ็ดได้ไดขอบใจก่อน
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีซี่อัน แนวกินให้ลูกแล้วก็เงินไปโรงเรียนก็ขอบใจให้ดีไม่แห้งความสุขขึ้นมา
โด
ความเจ็บจะได้ความไข้มีสาธุ
ย พี่น้องเอ้ย เอ้า อันนี้เป็นเงินของพ่อเองให้เจ้านี่เด้อ
โดย
ซื้อมาให้ เพราะว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นกะ พี่น้องเอ้ยเนาะ โดนๆ เพิ่นจะได้ฝากมาเทื่อนึง แต่ก่อนนั้นก็ฝากมาเรื่อยอยู่ ตั้งแต่เฮ็ดเฮือนน้องสายไหมแล้วกะ เพิ่นกะบ่ได้ฝาก เพราะว่าคิดว่าเพิ่นกะไปซ่อยเคสใหม่เนาะ แต่บ่เป็นหยัง ของเล็กๆ น้อยๆ บ่าวเตียงก็ซื้อมาฝากน้องเพิ่นได้อยู่ พี่น้องเอ้ย กินนำกันเด้อหล่าเด้อ
โดย
นี่ยังมีอีกหลายอยู่ ไป พ่อเมือก่อน สบายดีลูกหล่า สบายดีน้องน้ำผึ้ง สบายดีป้าลุงก่อนไว้
สบายดีป้าลุง
โดย แซ่บคักขนาดพี่น้องเอ้ย เอา กิน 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 พี่น้องเอ้ย ไปก่อนเด้อ บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายนางเอ้ย บ๊ายบาย ไป พี่น้องเอ้ย ฟ้าวไป บ่าวเตียงก็ได้ฟ้าวกลับก่อนเนาะ ค่ำแล้ว มาแวะหาน้องสายไหมคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ เอ้า ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณา สำหรับมื้อนี้ไปก่อน สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ๊ายบายพี่น้องเอ้ย ไปไวมาไว